สบายดีมาพบกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยวันนี้สาวลาวจะมาตำส้มตำพริกค่ะ อันนี้พริกแดงพริกจินดาค่ะ กระเทียมค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ มะนาวหวานเลยมะนาว ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าสดๆทำเองค่ะ ต้มเองค่ะ อืม แล้วก็หมักกอกค่ะ ทำให้รสชาติหอม ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ ลืมถั่วค่ะพี่น้อง พอเสร็จแล้วรสชาติก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อืม น้องเอ้ยน่ากินเนาะยั่วๆค่ะ มีส้มตำปูปลาร้า กับแคบหมู กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ มาชิมกันเลยว่าจะอร่อยไม่อร่อยเนาะ อืม ขนมจีนเหนียวนุ่ม ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้พามากินนอกสถานที่ข้างบ้าน อืม ต้นไม้สวยๆ อืม ยอดพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นข้างบ้านสาวสอนเนาะ อืม กุ้งชุบแป้งทอด อืม เนื้อมันจะออกหวานๆพี่น้อง กุ้งชุบแป้งทอด อืม ผักกะแยง ผักกะแยงกินกับได้ทุกอย่างเลย อืม บรรยากาศเย็นๆพี่น้อง ตรงซุ้มนี้บ่มีไฟ อืม อืม อ่าเยอะๆ อืม ผักคะ ผักคะใส่กับผักกะแยง เอาพี่น้องเด้อ พี่น้องทางทางลาวกลับมาเด้อ แซ่บๆนำกัน กุ้ง กุ้งชุบแป้งทอด อืม แคบหมู อืม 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 รสชาติก็จะออกเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมปลาร้าแล้วก็ กลิ่นมะกอกพี่น้อง หอมหอม สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย